ทุกอย่างที่แม่แสดงอยู่ช่วงที่ยังไม่ไม่แจ้งเท่าไหร่
ครับ
ยังยังยังมีมีแค่ความรู้สึกนะตอนตอนปฏิบัติมีความรู้สึก
ครับ
มันจะมีอาการแบบว่า เราน่ะเหมือนอันนั่นเหมือนอันนี้
อืม
เออนะ
ครับ
พอมันแจ้งเลยบ้านโอ้โอ้
ครับ มันอ๋อเลย
มือเรานกอย่างเงี้ยไหวอย่างเงี้ยไหว
ครับ ครับ
ทำวัดอย่างเงี้ยมือเราเนี่ยมือเราจะกระดิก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 เอาทำไมต้องไปทำอย่างนี้
ครับ
มันนานต่อนานแม่ก็สงสัยแต่มันไปเห็นแล้วบ้าน มันเหมือนเราจะออกลำตลอดเลย
ครับ
พอไปเห็นจริงๆเราเคยเป็นนางรำ
อ๋อ ครับ ครับ
อยู่เป็นนางฟ้าด้วยนะ
ครับ
เป็นออกข้างหน้าเขาตลอด
ครับ
ว้ายมันไม่ชอบเลยป่ะนี่
ครับ
เราก็กำหนดไปตามมันเลย
ครับ
ดูเหมือนทุกวันนี้จะปล่อยมาเห็นนิ่งๆอยู่ไม่เห็นพอพอลำเลยเมื่อก่อนเราเออโอ้อยู่เนี่ยมันจะบอกที่เราก็ระงับมันไว้ไงลูกหนอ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 ลูกน่ะคือการระงับ
ครับ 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 ครับ
แสดงตัวตน ถูกไหม
ครับ
พอถึงว่าเราก็บอกว่า มันจะมานั่งข้างหน้ากู นั่งข้างหน้ากูรู้ไหม
อืม
แม่ถึงเชื่อ อ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นว่าในคลิปเนาะ
ครับ
ท่านว่าอย่างนั้นนี้แม่ก็เชื่อ
ครับ
คนที่บอกเขาบอกว่าไม่มีแม่ก็เชื่อ
ครับ
เชื่อจังไดบางทีเขาว่าว่ามีอย่างดอก
ครับ
แม่ก็เชื่อดิ
ครับ
ก็เขาไม่ได้อยู่ยุคนั้นไง
ครับ
คือสัญญาเดิมเขาไม่ได้คือคือเฮาเด้เขาจะมาแสดงอีกท่าไหนก็จะรู้ยังไง
ครับ ครับ
แล้วบอกท่านครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่อะไรดำเนี่ยท่านพูดเนี่ย
ครับ
ท่านพูดว่าท่านพูดกันอย่างนี้มันก็ใช่
ครับ
อย่าไปว่าใคร
ครับ
แม่จึงไม่ว่าใครเลย
ครับ
ก่อนที่แม่จะไม่รู้ว่าใครเลยก็มันกับจังซีละ
อืม
นี่คือคน
ครับ
แล้วแม่ก็เบื่อทุกอย่างละบัดนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ชอบเลยนั่นนะ
ครับ
เป็นยังไงกูก็ไม่เอาแล้วว่ะ
<chuckles>
เอาจังเลยเนาะ
ครับ
กูสิกลับมาคือยุคอีกคือเก่าเลยกูสิมาถูกอีกคือเก่าตัวเนี่ยบางที่กูสิมาเป็นบ่เอาบ่เอานั่นแม่ก็ว่า พอมันเห็นเฮ้อ
ครับ
เฮ้อ บ้าเลยคนนี้
ครับ
จริงๆมันอยู่แบบเนี้ย
ครับ
มันก็เลยโอ้ จะไม่รู้มันเป็นไงมันเป็นยังสั้น
ก็เหมือน เหมือนผมนะแม่ บางที เสียงเพลงมันเกิดมาในใจ เพราะผมเป็นคนชอบ ชอบเล่นดนตรี ก็บางทีมันก็เกิดขึ้นมาในใจเลย แต่เห็นแล้วก็เหมือนที่แม่บอกอะ มันกำหนด พอ พอกำหนดปุ๊บมันก็ดับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก ก็กำหนดอีกมันก็ดับ
เอามันก็เวียนขึ้นมานั่นแหละ
ครับ
เออเพราะว่าเขาเห็นอยู่แล้วยังวะแค่ว่าจิตนิ่งไหม
ครับ ครับ
ถ้านิ่งมากเห็นมากจังวะ
ครับ
ถ้ามากยิ่งมาก
เนี่ย
อ่ะ
อันนี้จริงเหมือนที่แม่บอกเลยว่า แม่เคยเป็นนางรำเนี่ย ผมก็เหมือนกัน
อืม
บางที เสียงเพลงมันเกิดมาในใจ มันฮัมไปของมันในใจ แต่เราก็เห็นแล้วก็
อืม
มันก็
อืม
ดับเนี่ย อย่างนั้นเลย
เออนี่แหละเขาเรียกว่า ก็มีการถูกฝึกสอนมาแล้วเลย
ครับ
ถ้าไม่มีการรู้เนี่ย มันจะทำตาม
ครับ
อืมมวนกระโดดกูรู้กูฟอดแล้วว่า
ครับ
แม่จึงรู้ว่า ไปอยู่เนี่ย มันเห็นไม่ใช่อย่างเดียวดิบางทีก็เหมือนอย่างนั้นอย่างนี้ ที่แรกก็ไม่เนี่ยมันมันมีความรู้สึกเมื่อก่อนแต่ที่แรกมันจะมีความรู้สึกนะ
ครับ
แต่พอปฏิบัติจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่หรอกเห็นทุกอย่าง
ครับ
เออ ถ้าเราเห็นเนี่ยมันก็มีมีการถ้าเราเห็นอยู่นะ
ครับ
ถ้าเราเห็นจิตเราไว
ครับ
ปัดทิ้งทันทีมันจะไม่มาอีก
ครับ ครับ
เขาบอกว่ามันแมนบ่เนาะเจ้าคือสีนั่นนี่นั่นนี่นี่จริง
แต่ มันมีอยู่ตัวหนึ่งแม่ที่มัน
อืม
มัน มันยังไม่ต้องกำหนดอย่างที่แม่บอกนะคือ ผมไปวัดท่าซุงผมก็สวด
อืม
สวดคาถาหลวงพ่อฤาษีลิงดำคาถาเงินล้านเนี่ย
อืม อืม
พอเวลาผมแปรงฟันเนี่ยมันจะขึ้นมาเลย
อืม
นาสังสิโมพรหมจมาเทวาสพเพจขาปรายันติ เห็น กำหนด
อืม
เห็นและกำหนดดับเนี่ยเนี่ย
อืม
มันติดมาตลอดเลยแม่ตรงเนี้ยครับ นี่แหละ
มันเขาเขาเขาจะปรากฏขึ้นมา
ครับ
อัน หัวข้อหัวข้อแรกเนี่ย
ครับ
เขาเห็นคือของจริง
ครับ
ถ้าเรากำหนดทัน มันจะไม่มันจะไม่สร้าง
ครับ
มันจะไม่สร้าง
ครับ
อืม ถ้าเรากินเราไว้ยิ่งเท่าไหร่มันจะไม่มาอีก
ครับ
หมายถึงว่ากำหนดทันมั่นไว้อย่างดี
ครับ
มันไม่เข้าสู่จิตเรา
ครับ
ปิดปั๊บ
ครับ
อืมก็ยังทุกแม่ยังเล่าอยู่เมื่อวานเนี่ย
ครับ
เล่าแบบไหนเล่าคงจำได้เนาะ
ครับ
เขาพูดอะไร นี่เขาพูดเขาไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะจิตของแม่ไม่รับ
ครับ
เห็นบอกเขาพูดมาแม่ก็นี่
ครับ
พูดอย่างนั้นพูดมันเหมือนมีคนเอาคอเราไว้แน่น
อืมครับ
พูดไม่ออก
ครับ
ไม่ใช่ของธรรมดามันเป็นไปได้ยังไงมันปิดถึงขนาดนั้นนะ
ใช่ ครับ ครับ
ถ้าสิ่งไหนที่จะไม่ไม่ไม่ถูกต้อง
ครับ
แม่ถึงบอกว่าอย่าไป
ครับ
มันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
มันไปยื้อปากไม่ออก
ครับ
มันมันไม่ใช่ไม่ คือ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 มันมีอาการอย่างนี้ก็ ก็คือเขาตัดไปแล้วไง
ครับ
เออ อืมคันห้ามว่าตัดนี่มันก็เอาออกมาแหละ
ครับ
ก็ถึงฟันฟันอย่างนี้ไง
ครับ
เข้าใจไหมคำว่าฟันฟัน
ครับ
แค่นั้นพอ
ครับ ใช่
<laughs> เออก่อนเขาท่านเขาเขาก็ปล่อยปล่อยมันมันก็เหตุของมันเองบาดนี้เดียวนี่เราไม่ได้ว่าอะไรเขาทำของเขาเอง
ครับ ครับ
เขาทำของเขาเอง
จริงๆอย่างอย่างที่แม่บอกเขาทำของเขาเอง
อืม
ทำเองตัดเองของเขาเลยถ้ามันถึงเวลา
แมน อืมถึงมันเป็นของมันเอง
ครับ
ทำของมันเอง
ครับ
มันไม่มีอะไรอีกแล้วบัดเนี่ย
ใช่
สำหรับแม่มันเป็นอย่างนั้นก็โอ้ยบางคนมาถามนี่เอาว่าอังสันนังสี่ เขาก็พูดเจ้าขึ้นนี้จากลูกเจ้าขึ้นจังสันนังสี่ เจ้าคือไปหันไปนี่ได้ไหมสมที่คอยพวกคอยไปไปไปคือเจ้าดิ
ครับ
ภาษาอีหยังซ้ำเนี่ยจะลูกกูคนนี้มาได้เนาะ
ครับ
กูจะการมาเฮ็ดคือเก่าเนาะกูเฮ็ดแม่งซะนี่มันจบแล้วเนาะเนาะเนาะกูมาเฮ็ดอีกกูมาเฮ็ดอีกกูมาเฮ็ดอีก
อืม ครับ ครับ
เขารู้ว่าเราเป็นบ้าแต่จิตเราเป็นอย่างนั้น
ครับ อืมใช่
มันเป็นจังสั้นก็พูดจังงั้น
ครับ
อืมก็มาเฮ็ดอีกก็มาเฮ็ดอีกมันเป็นอย่างนั้นแหละจิตมันบอก
อืม ครับ
อืม มันเบื่อเพราะมันว่ากวดทวนทวนนี่ มันไม่เบื่อนะ
ครับ
มันถึงบอกว่าสุขกับทุกข์มันอยู่ด้วยกัน
ครับ
มันทุกข์มันปนปนกันอยู่นั่นอืมอืมมันปนกันได้ถึงเรากวดเนี่ยกวดหนอกวดหนอกวดหนอนี่เราไม่เหนื่อยหรอก
ครับ ครับ ครับ
อืมบาดนี้แต่บาดนี้มันบางคนก็บอกคนขึ้นสิมากวดเนาะบางคนกลับมาใช้แม่เลยซ้ำไป
อืม ครับ
ใส่ว่าอย่างไร
อืม
ขยันป่านนี้ไปได้นะให้ได้ปะ ไปเสียให้ในปันอยู่สวนอยู่ไห
ครับ
อันนั้นมันไม่ใช่ เราก็ตอบเขาไม่ได้เขาไม่รู้กับเราเนาะ
ครับ <chuckles>
อันไปไหนในปัง ไปไหนคอยในปัง
ครับ
เออ โอ้มึงโง่ยังไงเนาะก็ว่าอยู่ตั้งแต่ไล่ลูกกูตั้งเจ็ดสิบแปดสิบไร่กูจะไม่ไปทำให้เขาเลย
<chuckles>
อืม
ครับ
เออ ไอเราทำอยู่นั้นเราไม่อยากได้
ครับ
ที่กวดอยู่นั่นเขาว่าเอาเข้าใจบ้องห่วย
เออ ครับ ครับ
กวดทั้งวันก็ตามมันไม่ไม่เอาห่วย
ครับ <chuckles> ครับ
อันนั้นไปเห็นมุเจ้ามันกิเลสมุเจ้าตัวนึง
ครับ
คอยก็งูจักอยู่อันกิเลสคนสิไปเสวยกิเลสเจ้าหยังเนาะคอยก็เฮ็ดสิ่งที่มันเป็นบุญนี่แหล้ว
ครับ อืม
แม่นบอก
ครับ
เออบุญคือหยังนี่สาราวัดทุกอย่างนี่กวดอยู่ที่นี่มันเป็นบุญเด็ก
ครับ
มันเป็นหยังเป็นบุญเอ้า มันของส่วนกลางเด็กผู้ใดสิสละได้เขาสละกายของเขาไปแล้วเขากวาด
ครับ อืม
นั่นคือสละ
ครับ
แม่นบอก
ใช่ครับ
พวกเจ้าประกาศสละมาดอกเจ้ายังสิไปดึงคอยเข้าไปอยู่หมองเจ้าสิใส่ถุงเสียเจ้าอยู่ผู้ใด
อืม อ่ะก็นั่นแหละผม
เออ
ที่เราพูดกันนั่นแหละว่า บางทีแบกสัญญามาไม่พอยังไป
<laughs> ไปพูด
ยังไปเอาให้คนอื่นอีกเนี่ย
นั่นแหละ
ไปให้คนอื่นแบกช่วยอีกเนี่ย
นั่นแหละไอ้เรามันรู้วะเนี่ย
ครับ
อันนั้นมันคือบาป อืมไปเสียหายเจ้าคือบาป
ครับ ครับ
มามาเสียอยู่วัดนี่มันบุญ
ครับ
อืมกับที่บุญที่เรารู้นี่เราก็รู้จักว่าเราเห็นจังใดเห็นจังใดนี่
ครับ
มันมันเกิดให้เราเห็นแล้ว ที่เราทำนั่นเราก็ขยันเราใช้จิตของเราบอกว่ากูขอทำชาตินี้กูจบแล้วกูจบแล้วกูว่าเอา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 กูว่าไปมันอย่างนั้นอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าให้มันเหนื่อยดิล่ะ
ครับ
กำหนดไปตามอาการมันไม่ให้มันเหนื่อยเลยก็ทำได้ทั้งวันเดียว
ครับ เนี่ยตรงนี้ที่มันเข้าใจยากนะแม่เนาะ
เราจะยาก
มัน
เพื่อนก็
ไอ้คนที่ไม่เข้าใจเขาคิดว่าเออเรา ทำไมถึงขยันอย่างเงี้ยมัน
มัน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 เปลี่ยนแปลงตัวเรามาก
ครับมันเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนแปลงตัวเรามาก
นั่นเนี่ย
ก็เลยไปบอกหลวงพ่อฟังหลวงพ่อว่าทุกอย่างจิตของเรามันเปลี่ยนแล้วท่านว่าอย่างนี้นะหลวงพ่อท่านบอก
ครับ ครับ
หลวงพ่อผู้ขาคือเป็นอย่างสีอย่างสีอย่างสีมันเปลี่ยนจิตแล้ว
ครับ
ตัวเดิมก็เปลี่ยนไปแล้วเรา
ครับ
เรามาคิดดูเออว่ามันเป็นของเราแต่จริง ที่จริงแม่ใหญ่สมนี่ก็เป็นคนขยันมาแต่ไหน
ครับ
แต่เรามาสังเกตตัวได้ว่า ขยันเมื่อก่อนกับขยันนี้มันต่างกันเลย
ครับ
มันก็เลยตกอยู่คำว่าสละกายสละใจ
เนี่ย
เห็นมาเข้าใจไหมคำว่าสละ
เนี่ยอย่างที่แม่พูดเนี่ยถูกเลยอย่างเมื่อก่อนเนี่ย ขยันมากกับการทำงานในโรงงานอะไรเงี้ย
แม้นถูกเลย
ครับ แต่ทุกวันนี้มันกลับกลับ
มันคนละเรื่องขยันเหมือนเดิมแต่มันคนละเรื่อง
มันคนละเรื่อง ขยันเหมือนเดิมแต่มันมันคนละเรื่อง
ผลของมันต่างหากต่างกัน
ครับ
ผลเมื่อก่อนเอามาใส่ถุง
ครับ
ลูกกูสิซื้อรถข้างไหนเนาะเอามามาเอาน้ำแม่ไปดาวไปมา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 ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ครับ
โอ้ขยันมาก
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนกันแต่ไม่เอา
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
คิดไหมว่าแม่ทำขนมเนี่ยไม่ชวนใครทำไม่เรียกใครมาทำทำทำคนเดียว
ครับ
คนอยากให้ช่วยก็ช่วย
ครับ
ตัวเรายังไม่ได้กินสักนิด
ครับ
เห็นบอกแล้วแล้วแล้วทำไมถึงทำอ่ะเอ้าก็ยังว่าอยากให้เพื่อน
ครับ
นั่นจิตเราบริสุทธิ์
ครับ
เราปล่อยวางแล้ว
ครับ
ถึงขยันก็จริง
ครับ
เราไม่เอาผลนั้น
ครับ
รู้เปล่าไม่เอาผลนั้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน
แต่มันได้นะ
ครับ
<laughs> มันก็เป็นสุขดี
ครับ
เออเราก็คนล่างเนาะ
คือมันไม่ได้เอาแม่แต่มันได้ของมันเองอ่ะ
มันมันมาเองหรอกนะ
ครับเนี่ย
อืมมันอืมอืม
อันนี้จริงๆที่มัน มันละเอียดอ่อนขนาดนั้นน่ะธรรมะ
อืม ต้อง
มัน มันจึงไม่ใช่แบบ
มันก็เลยว่ามีตูนั่นด
ครับนั่นีแหละ
นั่นดิมันมีเบอร์ตูน่ะ
ครับ
ขันยังเอาใส่ถุงอยู่เอามาใส่ถุงกู
ครับ
อืมกูได้แล้วกูจะว่ากิน
ครับ
ไอ้ไม่มีทำอะไรเจ้าเก็บกินกับเขาไป
เนี่ย
สังเกตไหมมันเป็นของมันเอง
ก็ ไม่ใช่คุยอะไรนะแม่คืออย่างแม่แม่ให้ไอ้ข้าวเกรียบไปเมื่อวานเนี่ย
อืม
เอาไปให้ลูกน้องหมดเลย
อืม
เอาไปย่างเด้อบอกเอาไปย่างกินเด้อ มันย่างเสร็จมันเอามาอะไรแม่มันเอามาให้ผมคืนดูมัน
<laughs>
<laughs> โอ้
อืม มันก็เป็นจังสั้นล่ะความหายเฮาเนี่ย
ครับ ครับ
ถึงเราบ่ต้องการผลนั่นแหละคือผลมา
ครับ
อืม อืมท่านทำบุญอะไรก็เหมือนกัน
ครับ
อืม อืม แล้วมามานึกถึงหลวงพ่อท่านสอนตอนที่เราที่จะไปหนองทิงทุน
ครับ
ที่แรกเราไม่อยากไปหรอกเนาะพอท่านพูดบอกว่า
ครับ
อันท่านพูดแบบว่าเราก็ก็ถือว่าผู้ที่มีบุญนะฟังง่าย
ครับ
ท่านจำเรียงตาว่า ว่าว่า แม่ตั้งแต่ว่าเป็นบุรุษสตรีก็จะก็จะไม่มี ท่านบอกว่าไอ้เราก็ได้ฟังเขาเอ๊ะ
ครับ
คันว่าเฮ็ดนี่บุรุษสตรีก็บ่นี่สวนเป่าเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
ครับ
โอ้เป็นผู้หญิงกูก็บ่ได้เป็นตัวนี้บุรุษคือผู้ชาย
ครับ
สตรีคือผู้หญิงเราเราฟังได้แค่นี้นะ
ครับ
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นกูจะเป็นอะไร เนี่ยท่านท่านถามทำเรียงตามมาคือเราท่านแทงให้เราให้ให้เราหนีไปจากท่านเพื่อจะไปสู่ที่นั่น
ครับ
เราไม่อยากไปเลย
ครับ
ยังไปยังยังไปนะ
ครับ
อืม เอ๊ะ ศูนย์ ไม่บุรุษสตรี ศูนย์เปล่า ว่า โอ๊ย บุรุษกูก็ไม่ได้เป็นสตรีกูก็ไม่ได้เป็นแล้วกูจะเป็นอะไรมันว่าของมันนะมันเถียงกันอยู่ในนี่
ครับ
กูต้องเป็นหมาแน่ๆเลยสัตว์
<laughs> ครับ
กูบ่เอากูบ่เอา
ครับ
ตัดสินใจไป ยังนี้ยังไม่ตัดเท่าไหร่เลยแต่แต่กลัวแล้วนะเริ่มกลัวแล้ว
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่า ท่านแม่สมไป แม่สมไปนี่แม่สมก็ได้แล้วก็ขึ้นมาซอยหลวงพ่อ
ครับ
มาช่วยหลวงพ่อนะ
ครับ
แม่สมช่วยหลวงพ่อได้มาก
ครับ
ท่านก็มานึกถึงบุญคุณท่านบอกว่าโอ้อย่างน้อยๆเรากลับมาก็ต้องมาปัดมากวาดเหมือนเดิมคือช่วยท่านเหมือนเดิมเลยเนี่ย
ครับ
เราคิดแค่นี้เราไม่อยากไปเอาอะไรอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะเราเคยทำให้ท่านอย่างเนี้ย
ครับ
แต่มันตรงกันข้ามเลยดีกว่า
ครับ
มันมากกว่าหลายเท่า
ครับ
โอ้มากเปรียบไหน สิ่งที่เราไม่รู้มันก็รู้มาก
ครับ
อืมบางทีเราก็ทำช่วยท่านได้มาก
ครับ
แทบจะไม่น่าเชื่อ
อืม
เออ
แม่ไปอาบน้ำกันเด้อ
จ้า อันนี้ก็เลยว่าโอ้
เขาต้มน้ำไว้
จ้า
<laughs> ครับ
แบบว่า บางทีท่านก็คงจะรู้เรานะนะ วันนี้หลวงพ่อก็อยู่เด้อ แม่สม อ่านเบื้องอารมณ์ให้ในเด้อคือท่านช่วยให้สอบอารมณ์
ครับ ครับ
ท่านท่านก็คงจะมั่นใจตัวเราแล้วนะ
ครับ
แต่เราก็ว่าได้จริงๆอ่ะ
ครับ
ก็บอกได้หมดจริงๆอ่ะ
ครับ
แล้วคนฟังก็เชื่ออีกต่างหากอ่ะ
ครับ
โอ้ยไม่สมยามาใส่เป็นปุ่มเป็นงูนไปน้ำทุกวันไม่เชื่อลองดูดิไปตามนี่
อันนี้ อันนี้มันเป็น บุญบารมีที่ได้คลุกคลีกับครูบาอาจารย์เนาะแม่เนาะเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
มันซึมซับโดยที่เราไม่รู้ตัว
มันซึมซับไม่ไม่รู้ตัว
ครับโดยที่มัน ครับ เพราะเราไม่ได้อยากอะไรอะไรหรอกแต่ว่ามัน
โมโมโมเอาอะไรแต่มันได้
มันซึมซับอืม
อืมไอ้ที่ยอมมันไม่อยากได้อะไรเนี่ยมันได้
นี่แหละ ครับ
ท่านจะไปท่านก็สั่งประมาณนี้ที่ไปยุติละหัน
ครับ
ก็ไปยุละหลวงพ่อไปล่าท่านใช่ไหม
ครับ
ไปยุดอกหลวงพ่อไปบางเออท่านว่าไปเอ่อทำให้เต็มที่เด้อแต่อย่าหวังผลเราก็จำได้เขาว่าทำให้เต็มที่อย่าหวังผลคืออย่างคือเหตุไปโลดว่าต้องอยากได้นั่นในนี่แหละความหมายเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยเชื่อท่านสละไม่สนใจอะไรกูไม่เอาอะไรกูทำได้ตามดะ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 ไปเลย
ครับ
แต่ว่าไปตกที่นั่นนะ ตกที่นั่นคือสำนักใหญ่
ครับ
เออมันสนามใหญ่ใช่ไหมกิเลสเยอะว่าไงกิเลสคนประชนกันกิเลส
ครับ อืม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 
อันนั้นมันหลายคนมากิเลสชนกัน
พลังงานลบ
เออ
<laughs> ครับ
มานี่ พอเราไปเกิดที่นั่นปั๊บมันเกิดมากกว่าเก่าเวลาเราทำมันมากกว่าเก่าได้เนาะ
ครับ
เราก็นึกถึงหน้าว่าหลวงพ่อ ว่าทุกอย่างกำหนดด้วย กำหนด มันก็ผ่านไป
ครับ
นี่คือเชื่อครูบาอาจารย์
ครับ
อืมมันไม่ใช่ของธรรมดานี่
ครับ
ท่านจะนึกว่าท่านรู้แล้วจะทำได้นะ
ใช่
เอออย่า
ครับ
แม่เจอมาหลายหนแล้วอืมเชื่อเออ
เพราะเนี่ย จริงๆอย่างแม่พูดนั่นแหละบางบางที
อืม
คนที่เข้าถึงแล้วเขาบางทีเขาก็ไม่รู้จะไปพูดอะไรจะอะไรเขาก็เข้าไปปลีกวิเวกอะไรไปอย่างนั้นนะ
อืม
แต่เนี่ยบางบางทีเรา มีบารมีเนี่ยผมถือว่ามีบารมีนะแม่ที่จะ คนที่จะสอนที่จะ เทรนคนได้ ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะแม่
อันนี้ใจ
ครับ
ตั้งแต่อยู่กับแม่นี่ก็หลายคนเด้
ครับ
พูดตรงๆเลยนะอย่างแม่ชีอย่างแม่เนี่ย คงจะมีแม่คนเดียว
ครับ
ที่อยู่ตรงนั้นนั้นออกมา
ครับ
เขาได้
ครับ
แต่ไม่ ไม่มีวาจา
เออ
ไม่มีทักษะการพูด
บางทีใช่บางทีไม่มีโวหารที่จะจะไป
ถูกต้อง บุญเขาตรงนั้นมันไม่มีถึงเขาพูดก็โอ๊ะโอ๊ะอะอะอึอึอะอะอะไม่สังเกต
สอนใครครับ ใช่ ครับ
เอาไอเรามีบุญอย่างนี้นี่หว่า
ครับ
นี่น่าเราก็มาหวนคิด
ครับ
หวนคิดอดีตปัจจุบันเรา
ครับ
นี่น่าเมื่อก่อนเนี่ย เราไปร้องเพลงเนี่ย โอ้โหเราร้องเพลงก็เพราะ รำก็เพราะ เราไม่ได้ฝึกเลย เป็นไปเลย
ใช่ครับ
โอ้บุญเขามันมาจังสี่แม่ก็เลยไม่ว่าใคร
แล้วผมว่าแม่ได้อานิสงส์จากการไปค้าขายด้วย
<laughs> อันนี้คงใช่
มันเป็นอานิสงส์ที่มา
เออ
ร่วมช่วย
เออเออ
เป็นกุศลที่มาช่วยตรงนี้ด้วย
แมน
ครับ
มันก็มีเพราะว่าแม่นี่ก็ไปเนี่ยมันจิตตัวของแม่เนี่ย
ครับ
ถึงแม่จะเป็นพูดอย่างนี้อย่างนั้นนะลึกๆแม่เป็นคนดีอยู่นะ
ครับ
แม่สังเกตตัวเองนะนิ่งอยู่นะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่นิ่งเสียงคนมากแล้ว
ครับ
แต่พอรู้จักว่านั้น สิ่งที่เรารู้เราก็เก็บไปใช้ง่าย
ครับ
สิ่งที่เราไม่รู้ควรฟังไง
ใช่
ถ้าจิตแม่ไม่นิ่งไม่จะควรฟังหรือ
เนี่ยบางทีการ
อืม
การไปค้าขายแม่ได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งคนที่คิดบวกกับคิดลบกับการที่เราไปขายของไง
นี่แหละ
เนี่ยแม่ก็เลยแยกแยะได้ว่า
เออ
อะไรที่จะต้องเก็บมาใช้นี่
นั่นล่ะมันก็มี
ถูกเลย
อืม
ครับ
มันก็ไปเห็นตัวเขาแหละเออมาเห็นตัวเขาเราก็มองไปเอออย่างบางจังที่แม่พูดไง
ครับ ครับ
บางคนนี่โอ้ นะบางคน ครอบครัวบางคนนี่ก็
ครับ
ยังแม่ไม่สบายเงี้ยแม่แต่ยาก็ยังไม่แม่กิน
ครับ
ไอ้เราก็มีความเมตตาเห็นไหม
ครับ
แม่ไม่เห็นจะได้
ครับ
ง่ายก็ไม่ได้เพราะเขาเผลอหน่อยก็ยื่นมือมา
ครับ
จะกินซะด้วยไม่ไง
ครับ
คอยไว้เจ้าซื้อดอก
ครับ
กินโลด การกินเขาก็มูจักที่ตัวกินจังใด
ครับ
ว่านี่ท่านก็เห็นเราไปเราคงก็คิดถึงเรามากแล้วนะ
ครับ
โอ้ไม่รู้อะไรตัวอะไรห่อไว้อะ
อ๋อ <laughs> ครับ
แม่โตมาเอาไปมาคนก็รู้จักแม่หมดลงรถปุ๊บไม่อ้วนมากเลยไม่ได้พูดขายของเลยวัน
ครับ ครับ
ของฝากไม่รู้อะไรมันขาอย่างลงเต็มรถมาหมดเลย
ครับ ครับ
โอ้ มันเป็นอย่างนั้นยิ่งให้ยิ่งมา
มันเป็นอานิสงส์ที่เราทำนะแม่เนาะ
อืมนั่นแหละ
ทำด้วยไม่ได้แบบอยากได้อะไรอ่ะ
บอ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 หวัง
ครับ
แต่มันมาอีก
เราจะไปหวังอะไรจากคนที่เขาไม่มีอะไรล่ะใช่ไหมแม่
แมน
ตอนที่เราให้นั่นน่ะ
อืม
อืม
มันมามองเบิ่งว่า เรายิ่งให้เขาไป
ครับ
มันยิ่งมา เรามีอะไรเราก็ให้อันนั้นละไม่จำเป็นต้องว่า นั่นดอกมีผักเอาผักอะไรเพิ่น
ครับ
แบ่งปันกันกินคำว่าแบ่งเดี๋ยวมันคำว่าแบ่งคำว่าให้ดิ
ครับ
มันมีคำอยู่ในสำหรับแม่ใหญ่สมพิษนะ
ครับ
เออ ให้นี่ ให้อะไรก็ตามนั่นคือให้น้ำใจ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
คันจะบ่มีน้ำใจมันแบ่งบ่ออกดอก
ใช่ครับ
อืม
อืม
จริง
ครับ
น้ำใจนี่แหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ
อ่า นี่แหละคนที่มีทิฏฐิมานะมันจะให้ใครได้ล่ะ
เออ โบมันกี่ที่
ครับ
เอาไปมากกับมือคือเก่านั่นล่ะ
ใช่
ยิ่งถี่ยิ่งหนี
ครับ
รู้เปล่าคุณที่ถี่เท่าไหร่มันยิ่งไม่มี
มันมีวิธรรมชาติมันมีวิธีเอาคืนนะแม่นะ
อืม อืม
ไอเนี่ย
นั่นแหละ
ถ้าถ้าทำดีธรรมชาติก็มีวิธีให้
แมน
ครับ
เออเป็นจังสั้นล่ะ
ครับ
แล้วคนอยากได้ของคนบางทีแม่ก็รู้แต่แม่ไม่อยากจะพูดหรอกอืม
ครับ
ไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากได้ ถามว่าคุณให้เขาหรือยัง
ครับ อืม
คุณให้เขาหรือยัง
ครับ
อืม สิ่งที่มันจะได้มาคือคุณให้เขามาแล้ว
ครับ
มันจังได้
ครับ
ก็เท่ากับว่าเราไม่เคยปลูก คุณจะอยากกินอะไร
อืม
มันจะเกิดให้เจ้ากินอยู่บ่เจ้าบ่ปลูกจักเทีย
แต่มัน
อืม
มันก็มีการให้นะไหมการให้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจไหมหรือ
อืม แมน
คุณให้ด้วยกิเลสตัณหา
มันคนละให้บางคนให้อยากได้นาก็มี
ครับมันคนละให้ ครับ
อืม วันนี้ไอ้เรานี่ไม่อยากได้กลับมานี่แฮ่
ครับ
มันต่างกันบ่
ใช่
เอาให้เจ้าว่าแต่เจ้าได้กินเจ้าบ่มีเงินเนาะ
ครับ ครับ
เออกินโลดแม่เออกินโลด
ครับ
แต่ตรงกันข้ามมันมันกลับมารอเราจะให้เราวันนี้
ครับ
แทบทุกคน
ครับ
แม่ไปแถวแถวบ้านเอ่อที่เที่ยวเศรษฐีที่ที่พูดอยู่นี่แม่ไปหมดแล้วนะไม่เชื่อไปดูหน้าอาจจะรู้กันด้วยนะ
ครับ ครับ
โอ้ยเฮาไปนี่เนาะ คอยเอาน้ำไม้ไปเจ้าคิดถุงคิดขวด
ครับ
น้ำมันสูงก็มี
ทางนั้นเขาทำหน่อ
เดี๋ยวจะทำหน่อไม้เออเออวันนี้อันละให้หลายดิคอยไปเจ้า
ทางนั้นเขาทำหน่อไม้เยอะ ครับ ครับ
อืม ไม่ใช่เตี๋ยวกันค่ะเด้อบ้านที่ข้างนี่
ครับ
เอออาเจ้านี่เจ้า คอยไว้เจ้าได้หนึ่งเจ็ดถุงนะ
ครับ
เราไม่ได้ซื้อเลย
ครับ
เห็นบ่ไอ้ที่ยาเนี่ย เราขายอยู่พูดตรงๆ ขายไม่ใช่ไม่ขายแต่ตอนเราจะออกไปเอออันนั้นเขาได้เงินเขามาแล้วเนาะ
<laughs> ครับ
เอออันนี้เด้อเดี๋ยวสาวว่าจะกินอีกเด้อนี่
ครับ
ให้อีกให้อีก
ครับ
แม่ก็ไม่ใช่คนธรรมดาเลยอย่ามานั่งใกล้ข่อยเด้อเวลา
ครับ ครับ
เวลาขายยากุลเนาะ
ครับ
แม่ถึงบอกว่าแม่เป็นแม่มดไง
ครับ
เออ นั่งขายขายของกันสิเนาะ อย่ามานั่งใกล้ข่อยเด้อผู้ใด
ครับ
อืมมันเป็นอย่างมันจะได้ของฟรี <laughs> ขายห้าห่อร้อย
<laughs> ครับ
เขายังไม่มีเอาไปอีกห่อหนึ่งเท่าเจ้า
ครับ <laughs>
<laughs> นี่ของแถม
ครับ
อืมเรารู้แล้วว่าเราได้กำไรเท่าไหร่
ครับ
เราจะแพงไว้ยี่อย่าง
ครับ
ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้กำไรนะ
ครับ
แต่เราได้มาเร็ว
ครับ
หัวทำไม
ครับ
บาทนี้และบาทนี้ คนอื่นก็มาขายอันเดียวกันนั่นละ
ครับ
โอ้ยซื้อน้ำดอกว่าไม่ใช่สมผิด
ครับ
ไม่ใช่สมผิดเอ้ยจังไห้สิ
อืม
<laughs> นี่แหละ
ครับ
ต้องให้เขาก่อน
มันเป็นอานิสงส์
แม่
อานิสงส์จากการให้โดยที่เราไม่ได้
เออเออ
ไม่ได้หวังอะไร
เออเออ
มันจะมาเองนะแม่เนาะตรงเนี้ย
แมน อ่ะอย่างอย่างเขาปฏิบัติธรรมกันยังสี่คือกัน
อืม ครับ
ไม่ไม่ประสงค์อะไร
ครับ
เอ้า เจ้าอยากได้หยังบ่ก็มีคนถามแม่อยู่เด้เฮ็ดอันนี้ได้หยัง
ครับ ครับ
เออเขาไปจังไดไม่สนใจ
ครับ
บอกเลยไม่สนใจว่าจะไปยังไง
ครับ
อืมเราว่าไปอย่างหน่อยๆก็ต้องมีคนฟัง
ครับ
เราก็อยู่เฉยๆของเรานี่
ครับ
เราไม่ไปว่าไปจ้างใครมาโฆษณาเนาะ
ครับใช่
พูดไปบางคนนี่เขากำลังรับความทุกข์ไม่มีทางออก
ครับ อืม
เราก็แจ้งเขาบุญไหมล่ะ
ครับ ครับ
อาที่คุณได้ก็สาธุด้วยไม่ว่าใครทั้งนั้น
ครับ ถูก
ไม่ใช่สมพิษไม่เอาหรอก
ครับ
ขอให้บุญกุศลนั้นคุณได้
คุณได้ของคุณเองนั่นแหละใช่ไหม
ของคุณอืมมันมันได้กับคุณเองอืมแม่ให้ไปแล้วนั่นคือแม่ส
ครับ ครับ
มันเป็นสุขแล้ว
ครับ มัน
อยากให้ทุกคนได้
มัน มันเป็นจิตของคน คนที่อยากให้
อยากให้
ครับ
จิตของเราไม่ไม่อยากได้
ครับ ครับ
บ่บ่บ่หวังผล
อืม ไม่หวัง พูดง่าย ๆ คือไม่หวัง ไม่หวังผล
ให้แต่ไม่หวังผล
ครับ
อืม
นั่นนะครับ
อืมแล้วคุณจะเป็นยังไงก็เรื่องของคุณแต่ฉันให้แบบนี้
ครับ
คุณรับได้คุณก็รับ
ครับ
อืมถ้าคุณมีปัญญาหรือว่าบุญเราร่วมกันเนี่ย
อืม ใช่
คุณฟังเข้าใจง่าย
ใช่ครับ
อืมเออมันก็ไปด้วยกันได้
ใช่ ครับ
ย่างน้ำกวนได้
ครับ
เข้าใจไหมอืม
เขาเรียกก
ที่
เคย เคยทำ
ถ้าบุญรวมกันสัมพันธ์กัน
เออเคยทำ อะไรร่วมกันมา มีบุญสัมพันธ์ต่อกันน่ะ
แม่เขาเรียกว่าสัมพันธ์กัน
ครับ
เออ
เนี่ย
เราจิตสัมพันธ์กัน
ครับ
พูดฟังง่าย
ครับ
เข้าใจง่ายเออ
ครับ
เออบ่บ่แม่นว่าเราบ่มีเคยความสัมพันธ์กันดี
ครับ
เอาเขาบ่เคยเห็นที่น้องเสือเขาย่างมาซื่อๆเขาก็บ่มาเขาแค่นั้นจบ
ครับ ใช่
อืม
บางทีมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะแม่นะ
หมามันเรียกบังเอิญมันมัน
อันเนี้ย บุญสัมพันธ์เนี่ยที่ที่บอก
มันตรงกันครับพระพุทธเจ้าพูดไม่มีผิด
ครับ ครับ
อืมปัญญากับบ่ปันกันได้
ครับ
คือความรู้นั่นล่ะแม่นบ่คนก็มาลงตัวสิว่ามันบ่เป็นแนวบังเอิญ
ครับ ครับ
นั่นมันไม่ใช่สิ่งบังเอิญ
ครับ
คือเฮามันเป็นมาแล้ว
ครับ
พอคนเดินเข้ามานี่แม่จะบอกว่าเข้ามาเลยคุณ
ครับ
ถ้าเราไม่มีเคยมีบุญสัมพันธ์กันเราจะไม่ได้เข้ามาที่นี่
ครับ
คือบุญไม่สัมพันธ์แม่นบ่
ครับ
เขาก็เดินผ่านไปหูเขาไม่ได้ยินหรอก
ใช่
เรียกยังไงก็ไม่ได้ยินหรอก
ครับ
เช่นเขาชื่อแม่ยายน้อยใช่ไหม
ครับ
เรียกยังไงเขาก็ไม่ได้ยิน
ครับ
เขามาเขามาเขาก็ไม่มง
ครับ
แต่คนที่เคยสัมพันธ์กันในวันได้ยินเสียงเดียวว่าเฮ้ย
ครับ
คือเสียงไอ้สมพิษใช่ไหม
เออ ใช่
นะเข้ามา
<chuckles> ใช่
นี่แหละจำเสียงกันได้ไง
ครับ ครับ <chuckles>
เออจำเสียงกันได้เออเขามาแล้วบ้านนี้
ครับ
เขามาฟังเขามานี่บางทีกิเลสตัวได้บ้าน
ครับ
มันมีกิเลสตัวอยู่เด้ไอ้คันฮะคันคันของคุณนั่นน่ะ
ใช่ ครับ
เอออาจารย์หาตัวนู้นน่ะมันสิมีเวียนมากเพราะเกิดพอดี
ครับ
เคยสัมพันธ์กันอยู่แต่กิเลสตัวนั้นมาแสดงได้บ้าน
ครับ อืม
สร้างกันก็มีเด้
ใช่ครับ
นั่นแหละถึงได้มาหัดปฏิบัติหัดวิธีการขัดตรงที่ว่า
ใช่
เราชอบกันพูดคุยกันเข้ากันข้อกันอยู่ดีๆจังไดจังผิดกัน
อืม อืม
ผิดก็ตอนที่ว่าสัญญามันเกิด
ครับ
เออคือเขาเขาเคยโกรธจิตของคุณเคยโกรธ
ครับ
ไม่ใช่โกรธตัวคุณหรอกนะแต่มันเคยเคยมาแต่อดีต
ครับ อา เออ
บางทีหันหน้าไปเราไม่กำหนดทิ้งไง
ครับ
โกรธเลยโกรธไปเลย
นี่แหละ นี่แหละทำไมถึงต้องมาล้างสัญญานะแม่
เมน
มันทำไมถึงต้องมาสลายตัว
ตัวนั่นแหละกิเลสตัณหานั่นแหละอืมนี่แหละก็คือกิเลสตัณหา
กิเลสนี่แหละกิเลสตัณหานี่แหละหรือ ไอตัวจิตมโนวิญญาณนี่แหละ
อืมยิ่งปฏิบัติธรรมยิ่งเข้าไป
ครับ
ตัวนั้นแสดงออกมาถ้าคุณไม่ทัน
ครับ
เสวย
ใช่
หนีไปเลย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอยู่ในข้อนี้ว่านี่มันอยู่ข้อใด
ครับ
คนที่มีปัญญาเท่านั้นถึงจะไปได้
ครับ
บาดนี้เจ้าเสวยมันเจ้ากินไปมันคือเขาก็ตกที่เก่า
ครับ
คนที่มีปัญญาเขาก็เลยขึ้นได้
ครับ
เอาพระพุทธเจ้าเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ
ครับ
เปรียบท่านสูงหน่อยนะสาธุ
ใช่ ครับ
นั่นมันเป็นจังสี่สำหรับแม่ใหญ่โสภิตมีความรู้สึกอย่างนี้
ครับ
ไม่ได้ไปฝึกไปสอนที่ไหนมันมันมันว่าปากของมันเองหรอก
ครับ
เออเขาว่าเข้าไป แล้วถ้ามันถูกพวกคุณก็ทำทำไปเถอะ
ครับ
คิดว่า มัน ปัญญาแม่ใหญ่สมพิษมีอย่างนี้
ครับ
ก็พูดตามไปอย่างนี้ความรู้สึกอย่างนี้
ครับ
นี่พูดออกมานี่คือความรู้สึก
ครับ
ไม่มีได้อ่าน อ่านตัวไหนล่ะอยู่ใส่หนังสือ
ใช่ ครับ ครับ
มันเป็นความรู้สึกเท่านั้น
ครับ
มันถึงไม่มีตัวตนไง
ครับ
เข้าใจว่าคำว่าบ่มีตัวตนนี่ล่ะ
ครับ
อืม
ใช่นี่แหละ
มันมันเป็นความรู้สึกซื่อๆที่ตามหาอย่างตัวตนมันน่ะ
อืม นี่แหละถึงต้องมาสลายไอ้ตัวนี่แหละ
อืม มาล้างสัญญา
ตัวสัญญาเก่านี่แหละ
ล้างสัญญาได้จิตเฮาว่าง
ครับ ครับ
เออจิตเฮาว่างบาปก็บ่มีบุญก็บ่มีเด้
ใช่
นี่ความรู้สึกแม่ประมาณนั้น
ครับ
อืม ประมาณนั้นคนถามว่ามันเป็นอะไรนิพพานไม่รู้ล่ะไม่เคยเห็นนั่น
อืม นี่เนี่ยไปหาอีกครับ
มันมีอีหยังเนาะ มันจะไปบอกว่าใจมึงเนาะเฮ้ยมันมีอีหยังกูเห็นมันมีอีหยังเห็นมันมันมีอีหยังเนาะเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
มันจบแล้วจะมาถามเอาอะไรอีกแล้ว
ครับ
<laughs> คุณอยากรู้ทำเอาเอง
ใช่
อยากเห็นก็เฮ็ดโลด
ครับ
แค่นั้น ไม่เชื่อก็ลองดูถ้าคุณทำ
ใช่ ครับ ครับ
อืมก็มีครูบาอาจารย์สอนอยู่นั่นดี
ทำ ทำเองเห็นเองนี่แหละเออ
เออทำเองเห็นเองรู้เอง
ครับรู้เองนะ
อ๋อเอง
ครับ
ถ้าหน่อยก็ช่างเถอะอ๋อนี่ทำไปทำเรื่อยๆ
อ่า ครูบาอาจารย์เนี่ยก็แค่ชี้ทางนะแม่อย่างแม่บอกเนี่ยก็แค่ชี้ทางนั่นแหละ
แมน เออเนี่ยก็ชี้บอกอยู่นี่ไง
อืมอืม
ว่าคุณจะทำตามไหม
นั่นแหละคุณจะเดินไหมล่ะ
คุณจะเดินมาที่ชี้ไปอ่ะ
แม้ทางที่ทางที่ชี้บอก
อืมนั่นเห็นบ่
ครับนั่นแหละ
เออไอ้พวกมาโกหกก็มาได้บาทเนี่ยจีบตัวเองไม่มีสมผิดจะไปเสียเล่าเด้อพะนะ
มันก็ ครับ อืม
ปัจจิเสียไปซะเลยเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
เออเรียกหลวงพ่อจะไปเสียหลวงพ่อเด้อ
ครับ ครับ
ไม่บ่ผ่านตรงมือนี่แหละเราบอกว่าทำไมไม่กำหนดจริงเขาก็ไม่กำหนดเขาไม่เชื่อไงจิตมันไม่ลง
<laughs> อืม ครับ ครับ ครับ
อืม
เนี่ยที่ว่ามันไม่ลงใจมันก็ยาก
อืม
ธรรมะมันเป็นอย่างนี้แหละ
นั่นดีสองเขา
ครับ
ที่สองเขาถามหาอยู่นี่
ครับ
คงจะเอาของเขาไปจริงๆเลยเอาแกหลุดหรือแกคนวางนี่หลุดละมั้ง
<laughs> ครับ <chuckles>
เขาก็ไปเก็บอันเก็บนี่
ครับ
นี่แหละเท่ามาแล้วจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
จะไปภาวนาก็ภาวนาไม่ได้แล้วบัด
เนี่ย แต่มันกำลังมันหมดนะแม่เนาะ
กำลังมันหมดแล้วลูกเต้าเขาก็ไม่ยอมเด้
กำลังมันหมด ครับ
เห็นพ่อแม่เขาเฒ่าเจ้าสิไปจังไหนเจ้าจังนั่งจังสิก็สิตายแล้วตัว
อืม อืม
เจ้าสิไปนั่งรับหูรับตาย่างซ้ายขวาจังไหน เห็นไหม เห็นไหมความสงสัยของพวกคุณน่ะ
เนี่ย จริงๆถ้า กำลังกำลังยังดียังเป็นหนุ่มเป็นสาวเงี้ยเนาะแม่เนาะ
ไง อืม
อายุยังสัก สามสิบสี่สิบเนี่ย เนี่ย
มัน
ตรงเนี้ยกำลังยังดีอยู่
เออถ้าเราคิดว่าจะทำนะ
ครับ
มันก็ไม่เสียเวลามาก
ใช่
อย่างที่แม่พูด
ครับ
บางคนเขามีปัญญาบุญเก่าเขามีแล้วเพียบเห็นไหม
ครับ อืม
อืม แต่แม่ก็ไม่ใช่ว่าแม่ไม่รู้นะ
ครับ
แม่ถึงบอกเขาดูว่าเจ้าไปรู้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 
อืม
ดูหน้าที่แรกเขาก็ต้านอยู่นะ
ครับ
หยุดฟัง
ครับ
ฟังก่อนพอถึงขั้นนึงแม่จะบอก
ครับ ครับ
คุณรู้กี่ไว้ก่อน
ครับ
แล้วเขาก็ฟัง ฟังปั๊บเขาก็ไปทำได้ นี่เขาก็โทรมาเพิ่งคุยกันเนี่ย
ครับ
ถ้าพ่อเสียแม่โอ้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 
ครับ
หนูก็อยู่ได้เพราะเชื่อแม่นี่แหละเนี่ย
ครับ
แต่ว่าสิมาเยี่ยมอยู่
ครับ
อืมก็ว่า ไม่อยากได้อะไรกัน
ครับ
ไม่เห็นอยากเอาอะไรกัน
ครับ
ว่าตรงๆแม่ดูคนแบบว่า คนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ย เขาบอกว่าตามที่แม่ได้ยินมานะ
ครับ
มันจะไม่ค่อยเหมือนแม่
ครับ
เขาสิว่าอยากให้ลูกที่ตัวเองน่ะสอนมาเคารพนับถือตัวเอง
อืม
เจ้ายังมีโตอยู่นั่น
ใช่ตัวนี้มันต้องไม่มีแล้ว
นั่น
มันต้องไม่เหลือ
มันมันเลยบอกว่าแม่บ่เป็นไอ้สัน
ครับ
มีแต่เออ
อืม
มีแต่บอกว่าเจ้าเพราะว่าสอนเขาตั้งแต่ที่แรกเจ้าได้แล้วแล้วเจ้าก็สิไปสอนผู้อื่น
ครับ
เออก็สอนผู้อื่นเจ้าก็สิได้ไปคือคอยบอกเจ้านี่ล่ะ